สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่นาราคาถูกอีกเช่นเคยครับสำหรับที่นาแปลงนี้นะครับ จะอยู่ท้ายหมู่บ้านครับ ที่นาแปลงนี้จะลงจากถนนลาดยางเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้จะเป็นถนนลาดยางในชุมชนนะครับ เชื่อมต่อหมู่บ้านไปหมู่บ้านนะครับ เชื่อมต่อหมู่บ้านหนองขวาวไปหาหมู่บ้านหนองตาล แล้วก็จะออกตัวถนนใหญ่หมายเลข 205 สุรนารายณ์ครับ หรือว่าจะไปออกถนนหมายเลข 2068 ก็ได้นะครับ และตรงบริเวณนี้แมนได้เดินทางลงจากถนนลาดยางแล้วนะครับ ต่อด้วยเป็นถนนลูกรังจนถึงหน้าที่ดินครับ ก็จะมีชาวบ้านชาวช่องนะครับ ที่เขาวิ่งเข้าออกถนนเส้นนี้นะครับ เพื่อลงไปทำนาทำสวนทำไร่ของเขานะครับ และตอนนี้ครับแมนก็ได้ยืนอยู่ณหน้าที่ดินแปลงนี้แล้วครับสำหรับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโคราชนัมเบอร์ 393 ครับ ขายที่นาราคาถูกอยู่ท้ายหมู่บ้านครับ ที่นาแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 25 ไร่ 225 ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 85,000 บาทต่อไร่ครับ ภาษีค่าโอนนะครับ เจ้าของที่เขาให้ช่วยออกนะครับ คนละครึ่งนะครับสำหรับที่นาแปลงนี้ครับ เป็นที่นาแปลงใหญ่เลยนะครับ บริเวณโดยรอบของที่นาก็จะเป็นที่นาธรรมดาเลยครับ และในพื้นที่ก็จะมีบ่อน้ำอยู่1ลูกนะครับ ขนาด 200 ตารางวาครับ ที่นาแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับซื้อเก็บไว้ครับ หรือว่าจะซื้อเลี้ยงสัตว์ปลูกป่านะครับ ปลูกป่าก็จะเป็นปลูกต้นไผ่ต้นสักต้นพยุงเป็นต้นนะครับ หรือว่าจะปลูกข้าวทำโคกไร่หนองนาก็ได้นะครับสำหรับที่นาแปลงนี้ครับ ก็จะใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ จะใกล้ไฟฟ้าประปาเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ไฟฟ้าประปาจะอยู่ตรงบริเวณถนนลาดยางที่เราลงมาเมื่อสักครู่นะครับ หรือว่าที่นาแปลงนี้ครับ สามารถซื้อเก็บไว้ได้ หรือว่าจะซื้อปล่อยให้เช่าก็ได้นะครับ จะให้ผู้เช่าทำนาทำสวนทำไร่ก็อยู่ที่ผู้ให้เช่าจะให้เช่าเลยนะครับ บริเวณโดยรอบของที่นาแปลงนี้ระยะ 1 กิโลถึง 2 กิโลนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนาหรือว่าที่ไร่อยู่นะครับ ส่วนถัดจาก 2 กิโลไปก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ แมนว่าถ้าปลูกป่าปลูกต้นสักต้นพยุงนะครับ แมนว่าที่ดินแปลงนี้จะมีมูลค่าเพิ่มมากเลยครับผม เพราะว่าต้นสักต้นพยุงนะครับ นานไปโตไปก็จะมีราคาครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะราคาพุ่งราคาสูงมากๆเลยครับ และถ้าเราซื้อที่ดินปลูกป่าแล้วนะครับ ไม่ได้มาดูแลนะครับ เราสามารถให้คนมาดูแลได้ครับ เพราะว่าคนดูแลนะครับ ก็เราจะหาคนละแวกนั้นแหละครับ คนละแวกนั้นก็จะอยู่ใกล้กับที่ดินนะครับ เขาก็จะมาดูแลต้นไม้ของเราได้ง่ายได้สะดวกด้วยครับ ที่ดินแปลงนี้ครับได้สอบเขตรางวัดใหม่นะครับ มีหลักเสาหลักหมุดครบชัดเจนครับผม และที่ดินแปลงนี้ครับซื้อไป 25 ไร่ 225 ตารางวานะครับ จะได้หัวไร่ปลายนานะครับอยู่ 150 ตารางวาด้วยครับ หัวไร่ปลายนาจะอยู่ติดกับที่ดินของเราเลยนะครับ ตามรูปภาพที่แมนได้ขึ้นให้ชมนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือกว้าง 100 เมตรนะครับ 100 เมตรตรงนี้จะติดถนนนะครับผมส่วนทางทิศใต้ครับจะกว้าง 140 เมตรนะครับ ทางทิศตะวันออกกว้าง 155 เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ 183 เมตรครับ สำหรับตรงบริเวณนี้คือบ่อน้ำตรงกลางที่ดินนะครับผมบ่อน้ำจะมีขนาด 200 ตารางวานะครับ บ่อน้ำนี้นะครับลึกประมาณ 3-4 เมตรนะครับ แล้วก็น้ำไม่เคยแห้งเลยครับผมบ่อน้ำนี้สามารถมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยนะครับผมแต่อาจจะไม่พอเพียงกับนา 25 ไร่นะครับ ถ้าอยากใช้น้ำได้เต็มที่จริงๆ ต้องขุดขยายเขต หรือว่าขยายบ่อน้ำให้กว้างกว่านี้นะครับ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้ครับ ใกล้ถนนลาดยางไฟฟ้าประปา 1 กิโลเมตร ใกล้หมู่บ้าน 2 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้จะห่างตัวอำเภอโนนไทยนะครับ 10 กิโลเมตรครับ ในตัวอำเภอโนนไทยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ อย่างเช่น โลตัสใหญ่ ปั๊มน้ำมัน ธนาคาร สถานที่ราชการ ตลาดนัด ตลาดสด เป็นต้นครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากตัวเมืองโคราช 35 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร 280 กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่บ้านหนองขวาว ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาครับ และถ้าหากท่านใดที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็สามารถพูดคุยสอบถามกับแมนได้นะครับ ทางคอมเมนต์ได้เลยครับ หรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์แมนได้นะครับ ติดต่อแมนได้ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ